สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับแผงจรพระเครื่องในช่วงรอบเย็นของเรานะครับวนมาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะสำหรับแผงจรพระเครื่องนะครับในชุดนี้ก็อาจจะมีเสียงดนตรีนะพี่นะครับอาจจะแทรกซ้อนเข้ามาบ้างนะครับนะข้างๆบ้านบอกเลยว่าจัดงานกันแบบมันๆเลยพี่นะครับทางเราก็ไม่หยุดนะครับผมว่าจัดให้ตลอดนะครับจับคู่200ไปเลยพี่นะครับโปรโมชั่นช่วงเย็นนี้นะครับใครไวใครได้นะครับของเราพี่นะต้องบอกไว้ก่อนเลยพี่ใครไวใครได้นะพี่นะติดต่อสอบถามเข้ามาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวพร้อมที่จะเก็บไว้ให้เลยพี่มาเริ่มเลยกันพี่นะครับคู่ละ200ไม่จัดได้ยังไงล่ะพี่นะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ รายการแรกนะพี่นั้นนะครับเป็นเตารีดปิดตานะครับพี่เตารีดปิดตานะครับสวยพี่นะสวยเดิมธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นวัดบรอนพัทลุงนะครับพี่วัดบรอนพัทลุงปี09นะครับเอาไปคู่ละ200บาทนะครับซุ้มกอเนื้อสวยครับพี่นะครับซุ้มกอไม่ใช่เนื้อธรรมดานะพี่นะเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาตินะครับพี่จ๋าเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติพี่นะซุ้มกอคู่ละ200บาทเหมือนเดิมนะพี่นะนะครับเราก็องค์นี้เลยพี่นะครับหลวงพ่อทานะครับหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะครับพี่ดูเนื้อเดี๋ยนะครับหลวงพ่อทาเนื้อไม่ใช่ธรรมดานะพี่นะไม่ใช่ทั่วไปแน่นอนนะครับพี่ดูเนื้อได้เลยนะครับหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกคู่ละ200บาท นะครับคู่ละ200แล้วก็องค์นี้พี่นะครับพระรีราเม็ดขนุนนะครับสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับพี่จ๋าสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะพระรีราเม็ดขนุนครับพี่เม็ดสวยเม็ดเดิมเม็ดธรรมชาตินะครับรีราเม็ดขนุนคู่ละ200บาทนะครับ แม่นางกวักครับพี่นะครับหลวงปู่หญิงวัดหัวเขานะแม่นางกวักครับพี่นะครับจัดแบบนี้ต้องจัดแล้วพี่นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับสองหน้าปู่หญิงวัดหัวเขาคู่ละ200นะครับแล้วก็รูปหล่อนะครับรูปหล่อนี้เป็นหลวงพ่อโอภาโสครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อโอภาโสพี่นะวัดไตรมิตรนะครับวัดไตรมิตรพี่นะเป็นรูปหล่อ นะครับพี่จ๋าเป็นรูปหล่อครับพี่คู่ละนะครับคู่ละ200บาทนะครับเราก็องค์นี้พี่นะครับพ่อท่านคลายนะครับพี่จ๋าพ่อท่านคลายนะพี่นะไหว้ข้างนะครับเป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับปี2500นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่เนื้อทองแดงรมดำนี่นะปี2500คู่ละ200บาทนะครับคู่ละ200บาทหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับสวยเดิมธรรมชาตินะครับหลวงปู่ทิมรูปทรงหยดน้ำนะครับพี่หลวงปู่ทิมรูปทรงหยดน้ำครับพี่ปี18นะครับคู่ละ200บอกคำเดียวเลยว่าสุดๆครับพี่นะครับไปต่อนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เลยเนื้อสวยครับพี่ เนื้อองค์นี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วพี่ดูเนื้อเดี๋ยนะครับเนื้อสวยเนื้อเดิมเลยพี่ชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมนะครับก็สภาพก็อาจจะใช้มาบ้างนะครับใช้มาบ้างพอสมควรพี่นะเชียร์รานะคู่ละ200นะครับพระเปิม เนื้อสวยมากนะครับพี่จ๋าพระเปิมเนื้อสวยมากพี่ดูเนื้อเดี๋ยนะพี่ดูเนื้อพระเปิมโอ้โหสวยสวยเดิมธรรมชาตินะพี่นะครับพระเปิมนะเดิมและธรรมชาตินะพี่นะนะครับนี่โอ้โหพี่เอ้ยบอกคำเดียวเลยว่านะครับแร่มะขามนี่มาเป็นจ้ำมาเป็นจุดเลยพี่เอ้ยนะครับมาเป็นจ้ำและมาเป็นจุดเลยพี่คู่ละ200นะครับพระเปิมนะครูสลอดเจออย่างนี้ไม่จัดได้ไงล่ะพี่นะครับครูสลอดเนื้อสวย นะครับเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติครับพี่นะนะครับคูสลอดเนี่ยดูเนื้อเห็นไหมปีแย้มร้าวรั่นพี่นะปีแย้มร้าวรั่นเลยพี่เอาไปคู่ละ200นะครับคู่สลอดแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเจ้าพ่อพญาแร่นะครับชัยภูมิจ๋านะครับมาอีกแล้วดูดิดูหน้าดูตาดูสวดทรงดูผิวพรรณได้เลยพี่นะครับพระธรรมชาติมากๆสำหรับองค์นี้นั้นนะครับ พระยาภักดีชุมพลนะครับชัยภูมิจ๋าปี21คู่ละ200ยังไงก็คุ้มครับพี่ซื้อมาเกินด้วยนะครับพี่จ๋าซื้อมาเกินด้วยนะครับองค์นี้โบสถ์ลั่นครับพี่นะครับพ่อแดงพ่อเจริญ นะครับเหรียญโบสถ์รั่นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญครับพี่นะครับทองแดงรมดำนะครับตัวยันที่มาเป็นเส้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 นเลยพี่เห็นไหมนะครับสวยและธรรมชาติแน่นอนนะพี่นะนะครับคู่ละ200 บาทนะครับเราก็พ่อสุดครับพี่นะพ่อสุดตรงนี้เนื้อสวย เนี่ยพี่ลองดูพ่อสุดเดี๋ยนะพ่อสุดเนื้อสวยเนื้อเดิมครับพี่เจาะเดิมด้วยไหมเจาะสี่เหลี่ยมนะไม่ได้เจาะแบบว่าเป็นสว่านเจาะแบบกลมๆนะเขาเจาะเหมือนตะปูนะครับเขาเจาะเหมือนตะปูนี้อันนี้เหรียญเก่าพี่นำไปใช้พุทธคุณกันได้เลยนะครับพี่จ๋านำไปใช้พุทธคุณกันได้เลยพี่คู่ละ200 บาทนะครับหลวงพ่อเผานะครับเอานานๆเจอทีนะพี่นะนะครับหลวงพ่อเผานะนะครับพี่ๆไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับพี่ๆจ๋าไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับดูด้านหลังเนี่ยดูตัวยันได้เลยพี่นะครับสวยเดิมธรรมชาติคู่ละ200 บาทนะครับ องค์นี้พี่นะบ้านกลางพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับอันนี้เป็นขุนแผนบ้านกลางครับพี่นะครับพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับเถาวัลย์เลื้อยเนื้อสวย เนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติครับพี่นะครับเถาวัลย์เลื้อย เห็นไหมเถาวัลย์เลื้อยนะครับพี่ดูด้านหลังหลังจะเป็นรอยปาดนะครับพี่หลังจะเป็นรอยปาดปาดสวยปาดเดิมปาดธรรมชาติคู่ละ200 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ก็สวยครับพี่องค์นี้เป็นพระท่ากระดาน เห็นไหมองค์นี้เป็นพระท่ากระดานพี่นะครับกาญจนบุรีจ๋าเนี่ยครับพระท่ากระดานด้านหลังเนี่ยดูคาบเนี่ย ดูคาบได้เลยพี่เห็นไหมนะครับด้านหลังนะ เอาไปคู่ละ200 บาทนะครับนะเราร่วมสนุกกับดนตรีไปพร้อมๆกันนะครับไปต่อเลยพี่นะครับองค์นี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้เป็นบัวรอบนะครับพี่จ๋าบัวรอบเนี่ยมีสวยเวลาบัวรอบอ่ะนะครับบัวรอบเนื้อผงพุทธคุณนะนะครับพี่บัวรอบเนื้อผงพุทธคุณเนี่ยพี่คู่ละ200นะครับบัวรอบนะแล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อจริงๆเลยเป็นของหลวงปู่ดูนะปู่ดูเสกครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลูกเสกครับพี่ด้านหลังนะครับมีคำว่า05ด้วยไม่เคยเจอนะไม่เคยได้เจอนะเอาไปคู่ละ200นะครับปกนาดูนเนี่ยพี่นะครับนาดูนพิมพ์เล็กเนื้อสวยเลยพี่นะครับเนื้อมีน้ำหนักเนื้อสวยแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆอ่ะนะครับพี่ไม่ได้เจอบ่อยๆอ่ะเอาไปคู่ละ200 บาทนะครับเหรียญกงจักรครับพี่นะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับกงจักรครับพี่พ่อแช่มวัดตากล้องนะครับด้านหลังครับพี่นะครับก็อาจจะโดนใช้โดนช้ำมาบ้างครับพี่แต่ถ้าพี่ท่านใดไม่ขัดนะพี่นะเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับได้เลยพี่นะครับแบบนี้นี่ได้เลยพี่นะครับคู่ละ200 บาทนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะพี่นะเนื้อเก่าเนื้อแห้งเลยไหมนะครับพี่เห็นไหมเนื้อเก่าเนื้อแห้งเลยนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะสวยคู่ละ200นะครับแล้วก็ชินราชท่าเรือครับพี่นะครับชินราชวัดท่าเรือนะพี่นะ สวยเดิมธรรมชาตินะครับพี่ๆสวยเดิมธรรมชาติพี่นะวัดท่าเรือกับพี่นะรอยปาดด้านหลังนี่ปาดเดิมปาดธรรมชาตินะดูดิดูร่องรอยในการปาดคู่ละ200 บาทนะครับกุมารหลวงพ่อเต๋คงทองครับพี่นะครับกุมารพี่นะนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับอยู่ในกรอบพร้อมแขวนพร้อมใช้นะนะครับพี่ๆอยู่ในกรอบพร้อมแขวนพร้อมใช้ครับพี่นะครับกุมารหลวงพ่อเต๋นะครับด้านหลังครับพี่นะครับเห็นไหมนะครับอักขระนะครับนะชัดเจนครับพี่นะครับหลวงพ่อเต๋คู่ละ200 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับเหรียญนี้ก็ต้องใช้คำว่าเหรียญเดิมอะเหรียญเดิมเหรียญธรรมชาติพี่เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับเนี่ยพี่ดูตัวยงตัวยันด้านหลังนี่แม่เขาสุดๆจริงๆนะเขาสุดๆจริงๆนะสวยเดิมธรรมชาติคู่ละ200 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน นะครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเนี่ยดูดิ พ่อเงินวัดห้วยเขนเอาไปคู่ละ200 บาทนะครับเราก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะนะครับเนื้อตะกั่วหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าคู่ละ200 บาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อทบครับพี่ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทบนะพี่นะอันนี้อาจจะออกปีประมาณ14ไหม1ใช่ด้วยนะพี่นะปี14ไหมนะครับเป็นปี14นะครับนะดูดิเดิมธรรมชาติจริงๆพี่นะครับหลวงพ่อทบครับพี่นะครับพระเขาเรียกอะไรพระเขาล้างผิวมานิดหน่อยนะครับเอาไปคู่ละ200 บาทนะครับเราก็บุเงินครับพี่นะครับองค์นี้เป็นซุ้มกอนะครับบุเงินนะซุ้มกอครับพี่สวยเดิมธรรมชาตินะครับบุเงินเห็นไหมสวยเดิมธรรมชาตินะครับบุเงินนะ โอ้เป็นไงนะสวยเดิมธรรมชาติจริงพี่คู่ละ200 บาทนะครับจับมาเป็นคู่ได้เลยพี่นะครับหลวงพ่อทบอีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้เป็นเหรียญ เนี่ยพี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญนะเห็นไหมประคำเป็นเม็ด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 เลยพี่ เนี่ยนี่ครับหลวงพ่อทบครับพี่นี่ครับแล้วดูด้านหลังนะพี่นะดูตัวยันเนี่ยนี่ครับพี่ดูตัวหางคาถาเร่งยันดิพี่นะครับสวยเดิมธรรมชาติแน่นอนนะพี่นะนะครับสวยเดิมธรรมชาติแน่นอนนะครับคู่ละ200 บาทนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับเป็นเนื้อตรากั่วรองพิมพ์ครับพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อเงินนะพี่นะนะครับเนื้อตรากั่วรองพิมพ์นะพี่นะนะครับปี15ประมาณนะประมาณ15ไปคู่ละ200 บาทนะครับชินราชครับพี่นำไปชินราชอะไรเสมานะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับองค์นี้นะพี่นะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยนะครับปี2500นะครับผิวพรรณธรรมชาติจริงๆนะเห็นไหมผิวพรรณก็ธรรมชาติจริงๆนะพี่นะเอาไปนะพี่นะคู่ละ200นะครับนี่ครับพี่นะครับหลวงพ่อน้อย เนี่ยสำหรับองค์นี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อยธรรมศาลานะพี่นะหลวงพ่อน้อยครับพี่นับหน้าเสือ นะครับหน้าเสือหลวงพ่อน้อยเนื้อสวยมากนะครับผมขออนุญาตใช้คำตรงนี้เลยพี่ว่าเนื้อเขาสวยมากดูดิเห็นไหมเนื้อข้ามขี้เบ้านะครับนะเดิมๆเลยพี่รอโบราณเลยพี่เอ้ยนะครับคู่ละ200 บาทนะครับ วัดระฆังครับพี่นะวัดระฆังนี่ค่าแป้งเดิมนะพี่จ๋าวัดระฆังนี่ค่าแป้งเดิมนะดูดิ เห็นไหมค่าแป้งเดิมๆนะครับสวยเดิมธรรมชาตินี่ดูเนี่ยนะครับหนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะครับนะเนื้อองค์นี้พี่นะเราต้องใช้ว่าสุดจริงๆ เห็นไหมเนื้อเขาสุดจริงๆครับพี่นะไม่ได้เจอบ่อยๆนะเอาไปคู่ละ200 บาทนะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่นะครับพ่อแดงนี้เนี่ยเป็นแปลกแจกพระป่านะผิวลุ้งเลย เห็นไหมผิวรุ่งเลยพี่น่าจะเป็นแจกผ้าป่านะครับปี03นะครับสวยเดิมธรรมชาตินะครับพี่ดูเนี่ย เห็นไหม พี่ดูเนี่ยนะครับอันนี้เป็นแจกผ้าป่านะนะอันนี้เป็นแจกผ้าป่าเอาไปคู่ละ200 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นของหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่นะครับจัดแบบจับคู่ไว้เลยอ่ะนะครับทองแดงรมดำแล้วพระสวยมากนะครับพี่ทองแดงรมดำพระสวยมากครับพี่ปี14วัดขตึกเชียงมั่นคู่ละ200 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้รูปหล่อ นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองนะพี่นะพ่อทองเขากบนครสวรรค์เนี่ยพี่นะครับกระแสโลหะร่องรอยในการหล่อธรรมชาติมากนะครับอุดจริงเดิมๆคู่ละ200 บาทนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับหลวงปู่บุญนะครับเป็นเนื้อผงครับพี่นะครับเนื้อผงหลังจานนะดูดิ เห็นไหมเนื้อผงหลังจานนะพี่นะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับวัดกลางบางแก้วนะเอาคู่ละ200 บาทนะครับคู่ละ200แล้วก็องค์นี้เลยนะครับองค์นี้จะเป็น หลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่นะครับสวยเดิมธรรมชาตินะครับสวยเดิมธรรมชาติพี่นะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ คู่ละ200 บาทนะครับองค์นี้เลยพี่ นะครับองค์นี้จะเป็นพระอาจารย์ชุ่มนะครับเหรียญพระอาจารย์ชุ่มนะปี19นะครับปี19นะพี่นะวัดวังน้ำขาวนะครับวัดวังน้ำขาวนะพี่นะนะครับองค์นี้เอาคู่กัน200 บาทนะครับแล้วก็ช้างนะครับเทวรูปช้างปิดตาครับพี่นะครับเป็นสายใต้แน่นอนครับพี่มีดอกจันแบบนี้นะครับอันนี้นครศรีแน่นอนนะครับมีดอกจันชัดๆเลยพี่นะครับคู่ละ200 บาทนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่านางนะพี่นะเขาเรียกว่านางอะไรนะนางเสน่ห์จันทร์ใช่ไหมนางเสน่ห์จันทร์ครับพี่นะครับนะปีกกว้างๆแบบนี้นะครับนางเสน่ห์จันทร์แล้วเนื้อสวยมากดูดิ คู่ละ200นะครับจบง่ายๆนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับหลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มท้องนะครับพี่หลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มท้องนะครับนะอุ้มท้องเนื้อสวยนะดูเนื้อเดี๋ยเห็นไหมเนื้อเหลืองแล้วมีการร่องรอยการลงรักนะครับเนื้อสวยแล้วมีร่องรอยการลงรักครับพี่นะครับหลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มท้องนะครับอุ้มท้องเอาคู่ละ200นะครับแล้วก็เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปี37ครับพี่นะครับของอาจารย์นองนะครับเหรียญผิวไฟแดงๆเลยพี่นะครับปี๊ดปาดปี๊ดปาดอะไรพี่นะครับนะแล้วเหรียญคือเหรียญสวยเลยพี่นะครับปัตตานีพี่วัดช้างให้พี่นะปัตตานีนะครับเอาไปคู่ละ200 บาทนะอาจารย์นองแล้วก็นางพญาพี่นะครับองค์นี้จ้องเนื้อเขียวหน่อยนะครับเนื้อเขียวเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติครับพี่เห็นไหมนะครับองค์นี้เอาไปคู่ละ200 บาทนะครับนะคู่ละ200แล้วก็หลวงพ่อขอมครับพี่ นะครับหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวครับพี่นะครับเนื้อเหลืองเนื้อสวยเนื้อธรรมชาติอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อขอมนะเหลืองสวยธรรมชาติอยู่แล้วพี่นะครับแบบนี้จะปฏิเสธได้อย่างไรจะพี่จ๋านะครับคู่ละ200 บาทนะครับหลวงพ่อปานครับพี่นะครับขี่ปลานะครับขี่ปลาเนื้อสวยเนื้อเดิมอยู่แล้วนะครับพี่ขี่ปลานี่เนื้อสวยเนื้อเดิมอยู่แล้วพี่นี่ดูโรยอุ่นเนี่ยดูเนี่ยนะครับคู่ละ200 บาทนะครับพี่คู่ละ200 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้เป็นเขาเรียกว่าชินราชพี่นะหลวงพ่อแดงเนี่ยพี่นะวัดหลวงพ่ออะไรนะ สายใต้พี่นะครับนะชินราชหลังยันนูนอ่ะนะครับนะวัดเขาแดงอ่ะนะครับแล้วดูดิ เนี่ยพี่นะครับมาเดิมๆเลยคู่ละ200 บาทนะครับสายใต้ไม่ควรพลาดนะครับอันนี้คือพระรอดครับพี่ พระรอดเนื้อสวยมากเนี่ย เห็นไหมพระรอดเนื้อสวยมากครับพี่นะสำหรับพระรอดองค์นี้นะครับลงรักเดิมๆเลยพี่นะครับพี่จ๋าลงรักเดิมๆเลยพี่คู่ละ200 บาทนะครับองค์นี้ครับพี่พระกำแพงเขาเรียกกำแพงคู่อ่ะพี่แนวกำแพงลูกแป้งกำแพงคู่อ่ะนะครับผมขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันพี่แนวกำแพงคู่อ่ะนับเนื้อเดิมมากเนื้อสวยเลยพี่นะพระยังสวยอยู่เลยคู่ละ200 บาทนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จพระครูสุพจน์ครับพี่นะครับ พระครูสุพจน์ดูง่ายๆแบบสบายตาเลยพี่นะครับนะคราบเดิมๆเลย นะครับพี่เอ้ยคราบเดิมๆเลยพี่นะครับพระครูสุพจน์นะครับเนื้อสวยอยู่แล้วนะครับเอาไปคู่ละ200 บาทนะครับสมเด็จพระครูสุพจน์ครับพี่นะครับเอาไปต่อครับพี่นะครับองค์นี้เลยนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงเจ้าคุณศรีครับพี่วัดอ่างศิลาหลังยันกระบองไขว้ นะครับพี่หลังยันกระบองไขว้นะครับสวยธรรมชาตินะครับพี่สวยธรรมชาติหลังยันกระบองไขว้คู่ละ200นะครับแล้วก็องค์นี้ เหรียญโภคทรัพย์นะครับเหรียญโภคทรัพย์พี่ดูเนื้อดินะพี่ดูเนื้อดูพื้นผิวเหรียญดินะครับเหรียญโภคทรัพย์นะครับพี่ดูเนื้อดูพื้นผิวเหรียญดิโภคทรัพย์เอาคู่ละ200 บาทนะครับนะแบ่งปันเลยพี่นะครับแบ่งปันเลยพี่คู่ละ200แล้วก็องค์นี้พี่นะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะด้านหลังมีรูปหัวใจนะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่หนึ่งนุ่มดูง่ายสบายตานะครับด้านหลังมีรูปหัวใจนะครับสวยไหมล่ะสวยเดิมธรรมชาตินะครับเอาไปคู่ละ นะครับนะพี่จ๋าเอาไปคู่ละ200 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้จริงๆเลยเป็นพระสันข้างเม็ดครับพี่เนี่ยพระสันชัยนาทนะครับนะข้างเม็ดครับพี่เม็ดมาเป็นเม็ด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 เลยมานะครับพระสันชัยนาทครับพี่นะครับนะพระสันนะพี่นะนะครับเอาคู่ละ200 บาทนะครับพระสันแล้วก็ องค์นี้พี่สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตตัดออกให้ดู หลวงปู่ทวดครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นปี24ไหมเนี่ย เอาไปคู่ละนะครับนะคู่ละ200 บาทนะครับแล้วก็จอบ นะครับนะอันนี้จะเป็นจอบนะครับนี่เป็นจอบปี15นี่ดูดิ จอบหลวงพ่อเงินที่พี่ปี15เอาคู่ละนะครับนะเอาคู่ละ200 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยปี2511นี่ครับนะเห็นไหมนี่ครับนะอันนี้เป็นหลวงพ่อพวงครับพี่วัดหนองกระโดนนะเนี่ยวัดหนองกระโดนเนี่ยพี่นี่ครับเอาไปคู่ละ200 บาทนะครับทองเหลืองครับพี่นะครับสมเด็จทองเหลือง นี่ก็เนื้อสวยดูดิ เห็นไหมเนื้อสวยเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติครับพี่นะครับองค์นี้นะครับด้านหลังเป็นตัวยันครับพี่นะครับพี่ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับสะกิดเข้ามาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้เอาไปคู่ละ200 บาทนะครับ รายการสุดท้ายรายท้ายสุดครับพี่นะครับนะครึ่งซีกหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเอาไปคู่ละ200 บาท นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ